เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมพบกับผมเช่นเคยเนาะ TANDIKATER เราไม่ได้อยู่กับการจัดอันดับประจำวันอาทิตย์กันอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับก็ในวันอาทิตย์นี้นะครับจะเป็นเกมไม่ใช้เน็ตแนว Open World นะครับหรือว่าแนวเปิดกว้างหรือว่าเกมแนวที่เราเนี่ยสามารถไปไหนก็ได้ทำอะไรตามใจเราก็ได้นั่นเองนะครับเนาะก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนั่นเองนะครับก็สำหรับใครที่ขอเกมเข้ามานะครับก็จะพยายามทำให้แต่ว่าในเกมที่ขอมาจะทำให้ทุกวันพุธนั่นเองนะครับก็รอคอยรอดูกันได้นั่นเองนะครับโอเคเนาะก็สำหรับคลิปนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันไปดูกันคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลยเราก็มาอยู่ที่เกมแรกมันที่ร้อยแล้วเนาะเกมแรกเนี่ยสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมแนวเอาชีวิตรอดบวกผสมแนว Open World นะครับก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า New Revolution นั่นเองนะครับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยผจญภัยเอาชีวิตรอดในโลกแห่งซอมบี้นั่นเองนะครับที่เราเนี่ยก็ต้องหาอาหารนะครับเพื่อเอาชีวิตรอดประทังชีวิตไปวันๆแล้วก็เราเนี่ยเมื่อไปหาอาหารหรือว่าให้ไปหาอุปกรณ์ใช้นะครับมันก็จะมีพวกอุปสรรคต่างๆที่รอเราอยู่นะครับก็จะมีพวกซอมบี้นะครับที่ดักรอเราอยู่ว่ามันอยู่ตรงนั้นนะครับเราก็ต้องผ่านไปให้ได้นั่นเองนะสำหรับเกมนี้ก็มีกราฟิกถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับมุมมองภาพในการเล่นเกมนี้เป็นมุมมองภาพมุมมองบุคคลที่สามนั่นเองนะครับแล้วก็เกมนี้นะครับจะรับรองสเปคขั้นต่ำก็คือต้องแรมสามกิกขึ้นไปนั่นเองนะครับคือแบบถ้ามือถือที่สเปคต่ำมากๆเนี่ยก็อาจจะเล่นไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะทำให้หน่วงๆอยู่นะครับแล้วก็ไปลองโหลดเล่นกันได้นะสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมแนวเอาชีวิตรอดบวกผสมแนว Open World นะครับไปลองโหลดเกมนี้ได้แต่เกมนี้ยังไม่มีโหลดใน Play Store นะครับสามารถไปโหลดในลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้เลยนะครับเนาะ เกมที่สองเนี่ยใครที่ชอบเล่นเกม อาร์ พี จี บวกผสมแนวแก้ไขปริศนาแล้วก็เป็น Open World เล่นอยู่เนี่ยคือต้องมาลองเล่นเกมนี้ดูนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Quest Hunter นั่นเองนะครับ Quest Hunter เนี่ยจะเป็นเกมแนว อาร์ พี จี ตะลุย dungeon Open World เล่นไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับแล้วก็เกมนี้นะครับจะสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมเล่นกับเพื่อนด้วยเนี่ยคือต้องไปลองเล่นเกมนี้ดูเกมนี้นะครับจะมีกราฟิกสุดน่ารักแล้วก็ภาพจะเป็นภาพมุมมองมุมสูงสามารถใช้สกง skill ได้นะครับแล้วก็จะมีพวกอาวุธต่างๆที่เราเนี่ยสามารถ custom มาได้แล้วก็เราสามารถแต่งตัวละครได้ด้วยนั่นเองนะครับต้องมาลองเล่นกันดูแล้วกันนะสำหรับใครที่ชอบนะครับเกมเนี่ย อาร์ พี จี แล้วก็บวกผสม Open World ด้วยนะครับต้องไปลองเล่นกันดูนะ เกมที่สามเนี่ยใครที่ชอบเล่นเกมแนวผจญภัยผสมแนว Open World นะครับก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้ดูได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า The First Tree นั่นเองนะครับ The First Tree เนี่ยก็จะมีเนื้อเรื่องในเกมนี้จะประมาณว่าเราเนี่ยได้รับบทเป็นสุนัขที่ไปตามหาครอบครัวนะครับที่อยู่ห่างไกล阿拉สก้าเลยนั่นเองนะครับก็เราเนี่ยก็ต้องตามหาพ่อแม่ของเรานั่นเองนะครับในโลกอันกว้างใหญ่กราฟิกถือว่าสวยใช้ได้เลยและมุมมองภาพในการเล่นเนี่ยจะเป็นมุมมองภาพบุคคลที่สามนั่นเองนะครับก็ต้องมาลองเล่นกันดูเนาะแต่ว่าเกมนี้เป็นเกมเสียตังค์นะคือถ้าใครไม่มีตังค์หรือว่างบไม่ถึงเนี่ยก็อย่าเพิ่งซื้อนะครับรอมันลดราคาก่อนค่อยเล่นนะครับเป็นเกมภาพสวยมากๆเลยนะสำหรับเกมนี้ เอาละนะครับเราก็เข้ามาสู่ที่เกมที่สี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเกมที่สี่เนี่ยก็เป็นเกมแนวผจญภัย Open World กันอีกแล้วนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า The Pathless นั่นเองนะครับ The Pathless เนี่ยก็จะมีเนื้อเรื่องของเกมนี้ประมาณว่าเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นนักธนูที่เดินทางมาไปยังเกาะลึกลับเพื่อปัดเป่าคำสาปความมืดที่ยึดครองโลกนั่นเองนะครับเกมนี้นะครับก็จะมีภาพที่ค่อนข้างจะสวยงามเลยทีเดียวนะครับมีลูกเล่นอะไรต่างๆที่ค่อนข้างจะเยอะแยะเลยนะครับเกมนี้นะครับจะมีบอสให้เราจัดการด้วยนั่นเองนะครับก็ต้องมาลองเล่นกันดูภาพมุมมองของการเล่นเกมนี้นะครับเป็นภาพมุมมองบุคคลที่สามนั่นเองนะครับเนาะแต่ว่าตอนนี้เกมนี้ยังไม่มีโหลดใน Play Store นะครับมีเฉพาะ App Store เท่านั้นนะครับไปลองเล่นกันได้นะสำหรับ เราก็มาถึงครึ่งทางที่เรียบร้อยแล้วเนาะครึ่งทางของเราในวันนี้นี่ครับใครที่ชอบเกม Open World แบบไม่ต้องทำภารกิจอะไรต่างๆเพราะว่าเราเนี่ยอยากเดินไปเรื่อยหรือว่าเล่นแบบชมวิวไปเรื่อยนะครับก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Flight the Valley นั่นเองนะครับเกมนี้นะครับเป็นเกมเขาเนี่ยจะให้เราเนี่ยไปอยู่ในประเทศแห่งเนปาลนะครับเมืองกัตมานะครับเกมนี้นะครับก็เป็น Open World ที่ไม่ต้องทำภารกิจอะไรเลยนะครับคือเราแค่วิ่งไปเรื่อยหรือว่าบินชมวิวไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับเป็นเกมที่ค่อนข้างจะ เล่นแบบเพลินๆเล่นแบบชมวิวไปเรื่อยได้นะครับอิสระไปลองเล่นกันดูได้นะสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมแนวนี้ภาพของตัวเกมนี้ถือว่าสวยใช้ได้เลยแล้วก็เป็นภาพมุมมองบุคคลที่สามนะ เราก็มาอยู่ที่เกมที่หกนะครับ เกมที่หกนี้ครับ ใครที่ชอบดูแนวเกมแนว Cyberpunk แล้วก็อยากหาเกมแนวคล้ายๆ Cyberpunk เล่นอยู่เนี่ย คือต้องมาลองเล่นเกมนี้ดูนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Cyber Age นั่นเองนะครับ Cyber Age เนี่ยจะเป็นเกมแนวคล้ายๆแนว Cyberpunk นะครับ ที่เราเนี่ยจะอยู่ในเมืองแห่งเทคโนโลยีนั่นเองนะครับ ก็เกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมที่มีอะไรต่างๆให้เราทำเยอะแยะมากมายเลยนะครับ หรือเราเนี่ยจะไม่ทำตามภารกิจเนี่ยก็แล้วแต่เรานะครับ คือมันก็ เล่นได้เยอะแยะแล้วก็ภาพในตัวเกมนี้ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะครับ ภาพมุมมองในการเล่นเกมนี้เป็นมุมมองบุคคลที่สามนะครับ แล้วก็จะมีรถหรือว่ามีอะไรต่างๆให้เราขี่ด้วยนั่นเองนะครับไปลองเล่นกันดูได้นะ คือเป็นเกมที่ค่อนข้างจะสนุกอยู่กันนะ แต่ว่าเกมนี้เป็นเกมเสียตังค์นะสำหรับใครที่จะเล่นนะเนาะ พอมาสู่ที่เกมที่เจ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เกมที่เจ็ดเนี่ยใครที่หาเกมแนวแบบว่าอินดี้อินดี้แล้วก็มีความน่ารักในตัวอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นแนว Open World ด้วยเนี่ยคือต้องมาลองเล่นเกมนี้ดูนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Island Saver นั่นเองนะครับ เกมนี้นะครับก็เราเนี่ยจะได้รับบทมาเป็นคนทำความสะอาดในเกาะแห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยสัตว์แล้วก็จะมีขยะเยอะแยะมากมายด้วยนั่นเองนะครับ เราเนี่ยก็ต้องเก็บกวาดขยะในเกาะนี้ให้จนหมดนะครับ เพื่อจะทำให้สัตว์เนี่ยอยู่อย่างมีความสุขนั่นเอง แล้วก็ในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะมีอุปสรรคต่างๆ ก็คือมันจะมีพวกปีศาจขยะมาขัดขวางเราด้วย เราเนี่ยก็ต้องจัดการด้วยนั่นเองนะครับ ก็สำหรับเกมนี้นะครับ ภาพก็ถือว่า เป็นภาพสุดน่ารักเลยทีเดียวนะครับ มุมมองภาพในการเล่นเกมนี้เป็นมุมมองภาพบุคคลที่หนึ่งนั่นเองนะครับลองเล่นกันดูได้นะ แต่ว่าใน Play Store เนี่ยยังไม่มีให้โหลดนะครับ ก็มาโหลดในลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้ได้เลยนะครับเนาะ
Buying things online and it's not like we need them. We don't need them.
เกมที่แปดเนี่ยก็จะเป็นเกมที่มีชื่อว่า Go Hunter Adventure นั่นเองนะครับ เกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวจำลองสถานการณ์ที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นคนที่ไปหาของหรือว่าหาทองหรือว่าสำรวจหาเงินทองที่ซ่อนอยู่ในหินหรือว่าในดินนะครับ ก็เราเนี่ยจะได้เดินทางไปในเกาะต่างๆนะครับ ในเกมนี้ก็จะมีเกาะที่ให้เราไปผจญภัยเนี่ยอยู่ ยี่สิบ กว่าเกาะเลยนะครับ แล้วก็เกมนี้จะมี รอบกลางวันกลางคืนด้วยนั่นเองนะครับเนาะภาพในตัวเกมนี้เป็นภาพแนว polygon นั่นเอง ภาพในการเล่นเกมนี้นะครับมุมมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นมุมมอง บุคคลที่สามนั่นเองนะครับไปลองโหลดเล่นกันได้นะเป็นเกมที่เล่นเพลินเล่นแก้เหงาเล่นฆ่าเวลาได้ด้วยนั่นเองนะครับเนาะ
Can we just slow
เราก็เข้ามาสู่เกมรองอันดับสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเกมรองอันดับสุดท้ายของเราในวันนี้เนี่ยก็จะมีชื่อว่า Race City นั่นเองนะครับ Race City เนี่ยจะเป็นเกมออกแนวคล้ายๆ จี ที เอ นะครับแต่ว่าภาพเนี่ยจะเป็นภาพแนว polygon นั่นเองนะครับก็เกมนี้นะครับจะมีอะไรต่างๆให้เราทำเยอะแยะมากมายนะครับก็เกมนี้นะครับเราสามารถขี่อะไรต่างๆได้ทั้งหมดเลยนะแม้กระทั่งรถอะไรต่างๆหรือว่าเฮลิคอปเตอร์อะไรต่างๆเนี่ยเราก็สามารถขี่ได้แล้วเราเนี่ยสามารถใช้ปืนนะครับได้เยอะแยะมากมายเลยในเกมนี้นะครับก็ภาพมุมมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นมุมมองภาพบุคคลที่สามนั่นเองนะครับไปลองเล่นกันดูได้แล้วก็เกมนี้นะครับเป็นเกมที่ไม่กินสเปคด้วยนั่นเองนะครับ
We just slow down. The only thing I'll do is lay here next to you. We need to slow.
โอเคนะครับเราก็มาถึงเกมอันดับสุดท้ายแล้วเกมที่สิบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเกมที่สิบเนี่ยก็สำหรับใครที่ชอบเล่นเกมแนวหุ่นยนต์แล้วก็อยากหาเกมเป็นแนว Open World เล่นอยู่เนี่ยคือต้องมาลองเล่นเกมนี้ดูนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Mister Cool Quest นั่นเองนะครับเกมนี้เนี่ยก็จะมีเนื้อเรื่องประมาณว่าเราเนี่ยอยู่ในโลก สามพันยี่สิบ นั่นเองนะครับที่โลกเนี่ยอากาศที่เป็นมลพิษนะครับที่สร้างขึ้นจากมนุษย์นั่นเองแล้วเราเนี่ยก็จะเป็นหุ่นยนต์ที่จะไปคอยช่วยนะครับมนุษย์ให้อยู่รอดนะครับแล้วก็ในเกมนี้นะก็จะมีพวกหุ่นยนต์ที่แบบต่อต้านมนุษย์อยู่นะครับเราก็ต้องจัดการด้วยนั่นเองนะครับเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างสนุกแล้วก็จะมีภาพเนี่ยค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับเราสามารถเล่นได้ทั้งมุมมอง เอฟ พี เอส แล้วก็มุมมองคนที่สามนั่นเองนะครับเนาะไปลองเล่นกันดูได้นะ
Safe and sound. Waste another day, eyes on my display. You say we need a change.
ก็เป็นไงบ้างสำหรับ สิบ เกมแนว Open World ไม่ใช้เน็ตที่เอามาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นนะครับเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะจบเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนั่นเองนะครับโอเคเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม
We don't need them. So can we just slow?